ละอนุสัยสามได้เพราะละเวทนาได้ ภิกขุทั้งหลาย เวทนาสามเหล่านี้ เวทนาสามเป็นอย่างไร คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา ภิกขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงละราคานุสัยในสุขเวทนา พึงละปฏิฆานุสัย ในทุกขเวทนา พึงละอวิชชานุสัย ในอทุกขมสุขเวทนา เพราะเหตุที่ภิกขุ ละราคานุสัย ในสุขเวทนา ละปฏิฆานุสัยในทุกขเวทนา ละอวิชชานุสัย ในอทุกขมสุขเวทนา ภิกขุนี้เราเรียกว่า เป็นผู้ไม่มีราคานุสัย มีความเห็นชอบ ตัดตัณหาได้เด็ดขาด เพิกถอนสังโยชน์ได้แล้ว ได้กระทำที่สุดแห่งทุกข์แล้ว เพราะละมานะได้โดยชอบ